สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาไขความลับอายุยืนของแมวเหมียวให้ฟังกัน หลายคนคิดว่าแมวอายุสั้น แต่จริงๆ แล้วพวกเขาสามารถอยู่ได้นานถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเลยนะ เคล็ดลับแรกคืออาหาร เลือกอาหารที่มีคุณภาพดี เหมาะสมกับช่วงวัยของเขา ผมเคยเจอเจ้าเหมียวที่บ้านข้างๆ อายุ สิบแปด ปี คุณป้าเจ้าของบอกว่า อาหารดีมีชัยไปกว่าครึ่ง จริงๆ ครับ ต่อมาคือการดูแลสุขภาพ พาไปตรวจสุขภาพเป็นประจำ ฉีดวัคซีนครบถ้วน และที่สำคัญ อย่าปล่อยให้อ้วน เพราะจะทำให้เกิดโรคต่างๆ ตามมาได้ง่าย อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน คือความรักและความเอาใจใส่ เล่นกับเขา กอดเขา แปรงขนให้เขา แค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วครับ สุดท้ายอย่าลืมสังเกตพฤติกรรมของเขา ถ้าผิดปกติรีบพาไปหาหมอทันทีนะครับ เห็นไหมครับว่าการดูแลแมวให้อายุยืนไม่ใช่เรื่องยาก แค่ใส่ใจและดูแลเขาอย่างดี เท่านี้เจ้าเหมียวของเราก็จะอยู่กับเราไปนานๆแน่นอนครับ